สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอ มอเตอร์ได บอลวาล์ว ขนาดหนึ่งนิ้ว นี่นะครับ ลุงต่อสายที่แรกลุงก็ต่อสายผิด เพราะว่าตามหลักนิยมของประเทศเรานะบ้านเรา สีน้ำเงินเนี่ยเป็นจะเป็นสายลบ นะครับ แต่ส่วนสีอื่นนั้นอาจจะเป็นสายบวกก็ได้นะครับ แต่โดย หลักนิยมของบ้านเราน้ำเงินหรือดำนี่คือลบ นะครับ ลุงก็ต่อตามหลักนิยมของบ้านเราไม่ทำงาน ลุงต้องต่อสลับขั้วเนี่ยเอาเอาสายบวกของแบตเตอรี่สิบสองโวลต์เนี่ยมาเข้าที่สีน้ำเงินเนี่ยบวกมาเข้าลบ <laughs> นะครับแล้วก็เอาเอาสายลบไปเข้าบวกโอ้เวรกรรมนะครับ ลุงไปต่อเสร็จแล้วนะครับที่บ่อน้ำปรากฏมันไม่ทำงานวาล์วทั้งสองตัวเนี่ยมันไม่ทำงาน เอาตัวที่สามมาลองต่อดูข้างล่างใช้ไฟสิบสองโวลต์ป้อนเข้าไปปรากฏว่ามันทำงาน ก็เป็นอันว่าต้องต่อสายแบบนี้นะเออเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะโอเคอันนี้เปิดแล้วมีไฟมาเลี้ยง นะครับมันก็จะเปิด โอเคตอนนี้เราจะปิดนะเราจะปิดสวิตช์เนี่ยนะโอเค ปิดมันก็จะปิด ตามนั้น อันนี้ใช้กระแสไฟกระแสตรงนะระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ได้ ก็ไม่มีอะไรนะครับทำให้ลุงเสียเวลาไปสามวันเต็มๆมานั่ง เอ่องงสับสนอยู่กับโค้ดรหัสสีของสายไฟแล้วก็คู่มือนี่มีแต่ภาษาจีนนะ อะไรวิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรสักอย่างมีไม่มีภาษาอังกฤษพอดีได้มีภาษาอังกฤษอยู่อันเดียวคือเขียนไม่ว่า Electric Valve Series นะครับแล้วก็ Intelligent Valve โอ้ตายตาย <laughs> โอ้นะมี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งด้วยนะเนี่ยแต่ว่าอันอื่นไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับเอาเท่านั้นนะครับ